คนกลุ่มนี้ไม่ได้อยากเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แต่พวกเขาต้องการวีซ่าผ่านแดน เพื่อเดินทางจากลิทัวเนีย ผ่านโซเวียต ขึ้นเรือจากญี่ปุ่นไปยังที่ปลอดภัย เช่น ปาเลสไตน์หรืออเมริกา
แต่ปัญหาคือกฎระเบียบของญี่ปุ่นตอนนั้นเข้มมาก ต้องมีเงิน มีตั๋ว มีวีซ่าปลายทางครบ แต่คนพวกนี้มีแค่ชีวิตที่อยากรอด
ซูงิฮาระส่งโทรเลขไปถามรัฐบาลญี่ปุ่น สาม ครั้ง ขออนุมัติออกวีซ่าให้ชาวยิว
และทั้ง สาม ครั้งรัฐบาลตอบกลับมาว่า ห้าม
เหตุผลก็คือ คนพวกนี้ไม่มีเอกสาร ไม่มีเงิน และที่สำคัญ ญี่ปุ่นกำลังเป็นพันธมิตรกับนาซีเยอรมนี การช่วยชาวยิวในตอนนั้นคือเรื่องต้องห้าม
แล้วคุณคิดว่าเขาเลือกอะไรคะ
เขาเลือกขัดคำสั่งรัฐบาลครับ และพูดประโยคที่โลกต้องจำว่า ผมอาจไม่เชื่อฟังรัฐบาล แต่ถ้าผมไม่ทำ ผมก็คือไม่เชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้า
จากนั้นเขากับภรรยาเริ่มเขียนวีซ่าด้วยลายมือ วันละ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงไม่หยุดเลยค่ะ
ไม่มีเครื่อง ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีระบบดิจิทัล มีแต่มือขวาอักเสบกับหมึกที่ใกล้หมด <laughs> บางคนไม่มีพาสปอร์ตด้วยซ้ำ เขาก็ยังเขียนใส่กระดาษเปล่าให้ เพราะนี่คือวีซ่าเพื่อชีวิต